สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CHAOPHYA Channel นะครับ กับผมเจมส์ CHAOPHYA และวันนี้เราอยู่กันกับเกม Pokemon Unite นะครับ สำหรับตัวละครที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เจ้านี่นะครับ Zeraora นะครับ อ่าซึ่งตัวละคร Zeraora นะครับ จะเป็น ตัว damage กายภาพนะครับ สาย Speedster นะครับ โจมตีระยะใกล้ มาดูในส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมที่อยู่ในหมวดหมู่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่เพิ่มพลังโจมตีกับพลังคิเป็นหลักนะ Float Stone เนี่ย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ นี่จะเป็นเซตประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้ ผมจะเล่นในเซตที่ผมอัพไว้สำหรับ Fire Arrow นะครับ ในส่วนของ skill นะครับ เริ่มจาก Basic Attack นะครับ ก็คือทุกๆการโจมตีครั้งที่สามนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็คือเพิ่มโบนัส damage นั่นเอง แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะอัมพาตนะครับ นอกจากนี้ก็ยังฟื้นฟูพลังชีวิตของเราด้วยนะครับ ต่อไปเป็น skill ติดตัวนะครับ Volt Absorb นะครับ ก็จะเป็น เมื่อเรา ถูกโจมตีนะครับ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของเราขึ้นแบบนี้นะ ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ก็ ถือว่าทำ damage ในเชิงในเชิงรุกได้ดีนะครับ โอเค มาที่ skill แรกนะครับ อันเนี้ยจะเป็นการพุ่งโจมตีศัตรูนะครับ เป็น อ่า dash นะครับ ก็คือ พุ่งตัวไปแล้วก็โจมตีศัตรูนะครับ หลังจากนั้นความเร็วโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น เมื่อเราเลเวลหกนะครับ ก็จะอัพไปได้สองทางนะครับ ระหว่าง Spark นะครับ กับ Volt Switch นะครับ เริ่มจาก เริ่มจาก Spark ก่อนแล้วกันนะครับ Spark นะครับ ก็คือการกระโดดพุ่งตัวไปนะครับ แล้วก็ กดโจมตีครับ เพื่อกระโดดพุ่งใส่โจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ และ skill นี้ใช้ต่อเนื่องได้สามครั้งนะครับผม หลังจากเราใช้ครั้งแรกไปมันจะมีหลอดโหลด นะครับ ถ้า cooldown ยังไม่หมดกดใช้ซ้ำได้เลยนะครับ ใช้ได้ต่อเนื่องทั้งหมดสามครั้ง ส่วน Volt Switch นะครับ ก็คือการพุ่งตัวจากจุดที่เรายืนนะครับ พุ่งไปด้านหน้า หลังจากนั้นจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเรานะครับ ชั่วขณะหนึ่ง อ้าวไม่ใช่สิ จะเพิ่ม ความเร็วโจมตีนะครับ เพิ่มความเร็วให้กับการโจมตีปกตินะครับ ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็มันจะมีโหลด cooldown เหมือนกัน ถ้าหากเรากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการวาร์ปกลับไปจุดเริ่มต้นที่เราใช้ skill นะ โอเคครับ skill ต่อไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าครับสามครั้งนะครับ แล้วก็ในการโจมตี step สุดท้ายเนี่ยจะทำให้เป้าหมายติดสถานะลอยนะครับ ก็คือเขาไม่สามารถ ไม่สามารถกระทำการใดๆได้นะครับ ก็คือลอยขึ้นด้านบน โอเค เมื่อเวลแปดนะครับ จะอัพไปได้สองทางระหว่าง Discharge กับ Will Charge นะครับ Discharge นะครับ ก็คือการสร้าง พลังงานสายฟ้าขึ้นรอบๆตัวนะครับ ทำ damage ให้กับศัตรูนะครับ แล้วก็ เราเนี่ยจะได้รับเกราะด้วยนะครับ เมื่อสายฟ้าเนี่ยโจมตีโดนศัตรู ก็คือเหมือนเป็น buff ให้เราอึดขึ้นระดับหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าหากเราโจมตีครับศัตรูที่ ติดสถานะชาอยู่ครับ สถานะอัมพาตนะครับ ก็จะเป็นการดึงศัตรูเข้าหาเราแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสถานะอัมพาตเนี่ยก็ได้จากการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ โอเค อีก skill หนึ่งนะครับ Will Charge นะครับ ก็จะเป็นการ พุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ อันเนี้ยมันจะใช้ เอ่อ ก็ไม่เชิงว่าใช้ยากนะ แต่แค่ต้องใช้ให้โดนนะครับ เมื่อพุ่งโดนศัตรูได้แล้วเนี่ย จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ หลายๆครั้งแล้วก็ เอ่อ มัน มันรุนแรงนะ มันรุนแรงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แรกอะครับ skill หนึ่งอะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Volt Switch นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอง skill นี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Volt Switch หรือ Spark นะครับ หากเราใช้โดนศัตรูก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ท่า Will Charge นี่นะ มันจะทำให้จำนวนครั้งของการโจมตีครับ เพิ่มขึ้น แล้วก็ skill เนี้ย ระหว่าง motion การโจมตีครับ เมื่อเราพุ่งถึงศัตรูแล้ว แล้วเมื่อเริ่ม motion การโจมตีแล้วนะครับ ระหว่างนั้นน่ะศัตรูไม่สามารถสร้างความเสียหายให้เราได้นะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ Unite Move นะครับ ก็จะเป็นการยิงสายฟ้านะครับ พุ่งเข้าไปหาศัตรู แล้วก็เมื่อโดนนะครับ ก็จะทำ damage แล้วก็ติด stun ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ มัน เรียกว่าไงเดีย คือถ้าศัตรูอยู่ในระยะเราแล้ว แล้วเรากดใช้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นแบบ ล็อกเป้าอะครับ ศัตรูจะวิ่งไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่พลังของเราจะยังไปโดนเขาอยู่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ
Ready, go!
อ่ะ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เกมนี้เรา ไม่ได้ยืนป่านะครับ เนื่องจากว่าเรามีไฟแอโร่มาด้วยนะ นี่นะครับ skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการพุ่งตัวนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกับศัตรูที่อยู่ในเส้นทางนะครับ อธิบายซ้ำอีกทีเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือโจมตีสามครั้ง ครั้งที่สามยกลอยนะครับ นี่นะครับ ก็คือระหว่างยกลอยเขาจะถูก stun นะครับ อ้าว โทษทีนะครับ เหมือนแบตจะหมดนะ เดี๋ยวผม เตรียม ที่ชาร์จก่อน พอดีผม เปิดทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ก่อนเริ่มอัดเนาะ โอเค มา ไปช่วยเพื่อนกันนะครับ ซึ่งจริงๆเขาน่าจะคิวกันจบก่อนเราไปถึง อืม เกือบตาย เรียบร้อยนะครับ เก็บไปก่อนแล้วหนึ่งตัว เก็บไปแล้วสองตัวนะครับ คือ Zeraora เนี่ยเขาคิวศัตรูค่อนข้างง่ายนะครับ แบบว่า ง่ายมากเห็นไหมครับ เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีนะครับ แต่จริงๆเราจะเห้าได้จริงๆเนี่ยก็คือ ช่วง เวลแปดไปแล้วนะ ผมจะอัพเป็น Spark นะครับ เนื่องจากว่า อ้าว เป้าหมายหายไป เกิดอะไรขึ้น ผมจะใช้เป็น Spark นะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถ ช่วยในการเคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไล่นะครับ เป็นการลุกการรับ สามารถใช้ได้หมดเลย ส่วน skill ที่สองเนี่ย ผมจะใช้เป็น Discharge นะครับ เพื่อ ให้เราสามารถยืนได้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเกมนี้เราจะไม่ใช่ damage จ๋านะครับ เพราะเรามี Fire Arrow อยู่แล้ว นี่นะครับ กดพุ่งตัวกระโดดไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาเตะอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ค่อยอยากจะบวกกับเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแรงนะครับ สำหรับ แอปโซนะ อันนี้ตัวฟรีนะครับ ไม่นับนะ อันนี้ไม่นับ นี่นะครับ Discharge นะ เราเปิด Discharge สู้ก่อนเลยนะครับ เขาหนีเข้าโกไปแล้ว ตาม ตาม ถึงไหนถึงกันนะครับ ตอนนี้น่าจะเสียเปรียบนะครับ สู้ในโกเขาสู้ยากนะ อ้าว รอดเฉย อันนี้รอดมาได้แบบฟุกๆนะครับ อ่า เราเจอเป้าหมายหนึ่งแล้วนะ เปิด Discharge ใส่เลยนะครับ อ่า เป็นฟูชิกิดาเนะได้ตัวไปนะ โอเคครับ เราก็เข้าไปทำโกต่อเลย เพื่อนเรามี สิบสี่ บวกกับเราอีกนิดหน่อยนะครับ อืม เขาพยายามจะมายื้อๆกับเราอยู่ตรงนี้นะ ผมกด skill ฟรีอ่ะ เขาไม่ เขาไม่กล้าเข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ
You're on fire!
เป็นเราได้หนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนเราได้ไปอีกหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เรียบร้อยนะครับ สามร้อยห้าสิบ ห้าคะแนนต่อศูนย์
You win!
โอเคนะครับ ก็ เอ็ม วี พี เป็นของเรานะ แต่ว่า ไฟแอโร่นะครับ คิวได้เยอะนะครับ แล้วก็ฟูชิกิดาเนะเล่นได้ดีมากนะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สเต็ปนะครับ ประมาณนี้เลย ก็คือ ผมจะใช้เป็น Spark นะครับ เพื่อกระโดดแล้วโจมตีศัตรูที่อยู่ในวงของเราครับ เอาไว้เพื่อวิ่งไล่เขาได้นะครับ ถ้าเกิดเขาจะหนีเราเนี่ย เขาก็จะหนีไม่พ้นนะ ถ้าเขายังอยู่ในระยะวงกลมที่เรากระโดดไปนะครับ แล้วก็ Discharge สร้างความเสียหายรอบตัวเราใช่ไหมครับ เมื่อเรากดโจมตีธรรมดาโดนนะครับ สามครั้ง มันจะดึงศัตรูเข้ามาหาเราอีกระหว่างที่เราใช้ Discharge อยู่นะครับ แล้วก็ที่ดึงเข้ามาเนี่ย สร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ คือ damage แบบว่าจากตีปกติจาก Discharge จาก Spark นะครับ แล้วก็จาก skill passive อีก โอ้โห แบบสร้างความเสียหายกันแบบรัวๆนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายนะครับ เล่นไม่ยาก แต่จะห้าวได้ก็คือหลังเวลแปดไปแล้วนะครับ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ หากชอบนะครับ กดไลค์ กด กดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมพี CHAOPHYA กับ CHAOPHYA Channel ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย